มีอะไร
เธอนี่ ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะ
ก็ฉันดูแลตัวเอง ไม่ปล่อยตัวทรุดโทรมตามยถากรรมแบบพี่ไง
ฉันหมายถึงนิสัยแย่ๆเลวทรามของเธอต่างหาก เธอจะทำลายคุณแคนไปถึงไหนกัน
พี่ไม่มีสิทธิ์มาด่าฉัน พี่นั่นแหละที่เลว ยกเพลงให้ฉันแล้ว ยังมาทวงเพลงคืนหน้าด้านๆอย่าคิดว่าตัวเองวิเศษวิโสกว่าใคร
จิตใจเธอนี่มันมืดบอดเห็นผิดเป็นถูกไปหมดแล้ว เธอใช่ไหม ที่ส่งคนไปวางเพลิงที่คุณแคน แล้วเธอรู้ไหมว่า ลูกของเธอเองต้องบาดเจ็บเพราะฝีมือของแม่ตัวเอง
พี่พูดเรื่องอะไรอ่ะ ลูกฉันอะไรกัน
มันคงถึงเวลาแล้วนะ ที่เธอจะต้องรู้ความจริง เดชชนะเป็นลูกของเธอ
เดี๋ยว พี่เอาอะไรมาพูด ต้าเป็นลูกของฉัน นางอัดมันยืนยันกับฉันเอง
ต้าเป็นลูกอัชราต่างหาก
ไม่ใช่ ต้าเป็นน้องของเดช ลูกนางอัดมันเกิดก่อนที่จะท้องอีก เพราะฉะนั้น ลูกฉันก็ต้องเป็นน้องสิ
เธอฟังนะ จริงๆแล้วเนี่ยต้าเป็นพี่ เดชชนะเป็นน้อง สมัยเด็กๆเนี่ย ต้าตัวเล็ก ชอบโดนคนรังแกตลอด เดชชนะก็เลยออกตัวปกป้อง ใครๆเขาก็เลยคิดว่าเดชชนะเนี่ยเป็นพี่
เป็นหยังบ่เดช แค่นี้บ่เป็นหยังดอก ต่อไปนี้ให้เฮาเป็นอ้ายให้ตาเด้อ
คนเขาก็เลยจำกันมา ว่าเดชชนะน่ะเป็นพี่มาจนถึงตอนนี้
คนที่ชื่อเดชชนะจะเป็นอ้าย แล้วก็คนที่ชื่อต้าสิเป็นน้องเด้อค่ะ
ต้าเป็นลูกฉันใช่ไหม
ฉันบอกให้แกออกไปไง แล้วอย่าเสนอหน้ามาเหยียบที่นี่อีกออกไป
แล้วอัชราเนี่ย เขาเห็นเธอเข้าใจผิด เขาก็เลยปล่อยเลยตามเลย และตอนนั้น ก็คงอยากจะช่วยต้าด้วย ไม่ให้ต้องโดนพวกนักเลงอะไรเนี่ยทำร้ายเอาอีก แล้วถ้าต้าดัง อัชราก็คงหมดห่วง ได้เห็นลูกแท้ๆของตัวเองเนี่ยโด่งดัง เดชชนะ เป็นลูกของเธอจริงๆ เป็นลูก ของเธอกับพี่ ถ้าเธอไม่เชื่อเนี่ยไปตรวจ ดี เอ็น เอ ดูก็ได้ ถ้าเกิด ดี เอ็น เอ มันช้าไป ก็มีข้อพิสูจน์อีกอย่างหนึ่ง คือเดชชนะจะมีรอยแผลเป็นที่หัว เป็นรอยที่เกิดจากที่เธอทำ ในวันที่เธอทิ้งลูกไป
อย่าร้องนะลูก
เอ้ยฟ้า
รอยแผลเป็น
เธอจะไปพิสูจน์ตอนนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวก่อนไอ้ฟ้าเดี๋ยว ไอ้ฟ้า